วันนี้น้องเนเน่จะมา เป่าฟอง อันนี้ลูกโป่งค่ะ นี่ค่ะ
ต้องเป่ายังไงคะอาหันหันมาทางนี้ค่ะหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ค่ะเป่าให้ดูสิคะ โอ้ ถ้าเป่าแรงออกไหม
นี่ค่ะ
ต้องทำยังไงถึงจะออกคะ โอ้ ต้องเป่าแบบไหน สมัครค่ะ คนเป่าสมัครเลยพี่น้อง เอาแงนขึ้นฟ้าด้วยแงนขึ้นฟ้า
ไม่ได้ ไม่ได้จุ่มอ่ะ ต้องโค้งก่อน
อืม
ดูพี่ทำอะไรนะนั่น
แล้วบอกเขาบ้างสิเนี่ยคุยคุยหน่อยเลย
วันนี้นางเนเน่มาเป่าฟองนี่เลยจ้ะเป็นลูกเด็กๆ
ไหนไม่เห็นมีเลย
เป่าไม่ออก
นี่เลยจ้ะ
เป่าแล้วก็ตามคุบอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ ตามพูดอย่างนี้
อ่ะแงนขึ้นฟ้าค่ะแงน แงนขึ้นฟ้าด้วย
ดูน้องดูใจดีจังเลยลูก
แงนขึ้นฟ้าสูงสูง ว้าว
ระวังหยดหยดใส่ตานะ
มันจะได้เป่าขึ้นสูงสูงไงลูก ว้าว
ต้องเป่าขึ้นสูงๆ อุ้ยเยอะ ให้ตามขาตามคน เออมันเป็นฟอง โอ้เสียงอะไร ไม่มีแล้วไปหมดแล้ว
จ้าก่อนเลยเหรอ จ้าก่อน
จ้า
สวัสดีจ้ากัน
จ้า